I T Corner.
ค่ะ มาถึงช่วง ไอ ที Tip กันแล้วนะคะสำหรับผู้ที่ชอบโพสต์รูปภาพของตัวเองขึ้นไปตามเว็บไซต์ หรือว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ทุกคนนะคะจะมีประสบการณ์เดียวกันเลยว่า โอ้โห กว่าจะโพสต์รูปได้แต่ละรูปใช้เวลานานเหลือเกินนะคะ เหนื่อยเหลือเกินนะคะ ต้องมานั่งเฝ้าอะไรกันอีกนะคะอ่ะวันนี้ก็เลยแนะนำโปรแกรมหนึ่งค่ะ ที่กำลังอินแล้วก็ฮิตฮอตกันอยู่ในตอนนี้เลยนะคะว่าวิธีย่อขนาดของภาพที่ใหญ่ๆนะคะ ให้มันเล็กลงโดยที่ความละเอียดของภาพนั้นใกล้เคียงสภาพ original เลยนะคะ ว่าทำกันอย่างไรง่ายมากเลยนะคะ ขอบอกงั้นเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
กล้องถ่ายรูปสมัยนี้ส่วนใหญ่คงเป็นแบบดิจิตอลกันหมดแล้ว สามารถถ่ายรูปได้ด้วยความละเอียดสูงมาก ระดับหลายล้านพิกเซล แต่ก็จะได้ไฟล์รูปที่มีขนาดใหญ่มาก ตามความละเอียดที่เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน ปัญหาอย่างหนึ่งที่เรามักเจอกันบ่อยๆ ก็คือเวลาเราส่งรูปไปทางอีเมลนั้น จะส่งไม่ผ่าน เพราะขนาดที่ใหญ่เกินไป หรือถ้าโพสต์รูปในเว็บ ก็ต้องใช้เวลานานมากในการอัปโหลด และที่สำคัญ รูปที่ใช้งานดังกล่าวไม่จำเป็นต้องมีความละเอียดมาก เท่ากับไฟล์รูปต้นฉบับของเราก็ได้ค่ะ วิธีแก้ปัญหานี้คือ ต้องใช้ซอฟต์แวร์ประเภทที่ใช้แต่งรูป หรือแก้ไขรูป อาทิเช่น Photoshop เพื่อลดขนาดของไฟล์ลง ให้ได้ขนาดตามต้องการก่อนนำไปใช้งานจริง แต่ในวันนี้ ไอ ที Tip จะแนะนำการใช้โปรแกรมฟรีแวร์ที่มีชื่อว่า Tinypic กันค่ะ โปรแกรม Tinypic มีความสามารถลดขนาดของไฟล์รูปได้มากสูงสุดถึง ยี่สิบ เท่า โดยที่คุณภาพลดลงเพียงเล็กน้อย ลองนึกถึงรูปถ่ายความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล ขนาดไฟล์ประมาณ หก เมกะไบต์ เมื่อใช้โปรแกรม Tinypic ลดขนาดลง อาจเหลือแค่ หกสิบ กิโลไบต์ จากนั้นก็สามารถส่งไฟล์รูปไปทางอีเมลได้หลายๆไฟล์พร้อมกันในครั้งเดียวค่ะ สำหรับวิธีการใช้งาน โปรแกรมนี้ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้ว ให้ทำตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง กำหนดความละเอียดของรูปปลายทาง เช่น หกร้อยสี่สิบ คูณ สี่ร้อยแปดสิบ หรือ แปดร้อย คูณ หกร้อย หากต้องการให้โปรแกรมลดขนาดของไฟล์ลงให้เล็กที่สุด ให้คลิกเลือก Extra Small ค่ะ สอง เลือกรูปแบบการบันทึกไฟล์ ว่าต้องการให้ตั้งชื่อเป็นไฟล์ใหม่ เขียนทับไฟล์เดิม หรือบันทึกในโฟลเดอร์ที่กำหนด สาม คลิกไฟล์รูปต้นฉบับ จากหน้าต่างของ Windows Explorer และลากมาปล่อยที่กรอบสีขาวด้านล่างของโปรแกรมนี้ จากนั้นรอสักครู่ โปรแกรมจะทำการแปลงรูปและพรีวิวให้เห็นค่ะ เมื่อทดลองลดขนาดไฟล์รูปแบบต่างๆแล้ว จะสังเกตเห็นว่าคุณภาพของรูปไม่แตกต่างกันมากนัก ในขณะที่สามารถลดขนาดลงได้มากทีเดียวค่ะ จากนี้ไปเราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องไฟล์รูปใหญ่เกินไปเวลาส่งอีเมลแล้วล่ะค่ะ การดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรม โปรแกรม Tinypic เป็นฟรีแวร์ค่ะ เราสามารถดาวน์โหลดโปรแกรมได้ตามเว็บไซต์ที่ปรากฏบนหน้าจอ เป็นไฟล์ติดตั้งขนาดประมาณ หนึ่งจุดสอง เมกะไบต์ ซึ่งติดตั้งได้กับ Windows เอ็กซ์ พี Vista และ เซเว่น ทั้งแบบ สามสิบสอง บิต และ หกสิบสี่ บิตค่ะ ถ้าหากคุณผู้ชมทดลองใช้งานแล้วชื่นชอบ ต้องการอัปเกรดโปรแกรมให้เป็นแบบ Tinypic Pro จะได้ความสามารถของโปรแกรมเพิ่มขึ้นอีกหลายอย่าง ซึ่งมีค่าลิขสิทธิ์ด้วยนะคะ